มีกินสักอย่าง
จะได้ไปมีหมู่มีกิมมีเขาดูแลอย่างมัน
จะได้ไปเรียนอนุบาล
อย่าไปเรียนอนุบาล ได้บุญได้กุศลด้วยกันเดี๋ยวบอกเขาแม่มันให้เราของมาแจกเจ้าบ้านด้วย
ครับ
เอิ้นเขาอะไรยังเอิ้นเขามา
那不，我全部这边这里了，我不要为么也别拉的。莫也个莫个就做单位，我就多过年的。
เตรียมอุปกรณ์ เตรียมตรวจ เลือด